ความเมตตาเริ่มต้นจากสิ่งเล็กๆ ในหัวใจของเรา เหมือนกับเมล็ดพันธุ์แห่งความดีงาม หากเราเพาะปลูกมันอย่างใส่ใจ เมล็ดนั้นจะเติบโตขึ้นอย่างงดงามและแข็งแกร่ง
บางครั้งเราก็รู้สึกว่าตัวเองตัวเล็กเกินไปที่จะทำอะไรยิ่งใหญ่ได้ แต่ขอให้รู้ว่าความเมตตาในใจเราคือแสงสว่างที่แท้จริง ที่จะนำทางทั้งตัวเราและผู้อื่น ให้ก้าวเดินไปในทางที่ถูกต้องได้เสมอ
โลกนี้เต็มไปด้วยรอยร้าวและบาดแผล แต่ความเมตตานั้นมีพลังในการเยียวยาทุกอย่าง แม้เราจะซ่อมแซมสิ่งต่างๆ ให้กลับมาเหมือนเดิมไม่ได้ แต่เราก็สามารถเติมเต็มด้วยความรักและความเข้าใจได้
ความเมตตาเหมือนหยดน้ำที่เติมชีวิตชีวาให้กับพื้นที่ที่แห้งแล้งที่สุด แม้จะดูเป็นเพียงแค่สิ่งเล็กน้อย แต่กลับมีพลังมหาศาลในการเปลี่ยนความสิ้นหวังให้กลายเป็นความหวัง
เราไม่จำเป็นต้องเดินทางไปที่ไหนไกลเพื่อมอบความเมตตา เพราะความเมตตาที่แท้จริง เริ่มต้นจากภายในใจของเราเอง เมื่อเราฝึกที่จะมีความเมตตาต่อตัวเอง เราจะสามารถแบ่งปันความรู้สึกดีๆ นี้ให้ผู้อื่นได้อย่างแท้จริง
ความเมตตาคือสิ่งที่เชื่อมโยงเราไว้ด้วยกัน ไม่ว่าเราจะมาจากที่ไหน หรือมีชีวิตอย่างไร เพราะความเมตตาคือภาษาที่หัวใจของทุกคนเข้าใจ เป็นแสงสว่างที่จะนำทางให้เราไม่หลงทางในความมืด
ความเมตตาไม่ได้เป็นเพียงแค่การกระทำที่แสดงออก แต่คือความเงียบที่สงบอยู่ในใจ การรับฟังผู้อื่นอย่างแท้จริง การเข้าใจและยอมรับโดยไม่มีเงื่อนไข เปรียบได้กับเสียงระฆังแห่งความสงบที่ดังก้องไปทั่ว
อย่าทำความดีเพื่อหวังผลตอบแทน หรือเพื่อคำชื่นชมจากใคร ขอแค่ความเมตตาที่เรามอบให้ ได้เป็นเหมือนแสงสว่างเล็กๆ ที่ค่อยๆ ขยายไปในความมืดก็เพียงพอแล้ว เพราะการให้ที่แท้จริงนั้นไม่ต้องบอกใคร
ความเมตตาคือเส้นด้ายที่ถักทอโลกของเราให้เป็นหนึ่งเดียวกัน แม้เราจะมีความแตกต่างกัน แต่การแบ่งปันความเมตตาจะช่วยสร้างสรรค์โลกที่งดงาม และเต็มไปด้วยความสามัคคีให้เกิดขึ้นได้
หัวใจที่เต็มไปด้วยความเมตตาจะเปล่งประกายออกมา และสะท้อนความงดงามของโลกใบนี้ ความสุขจากการให้และการได้รับ จะเติมเต็มใจของเรา และทำให้โลกของเราน่าอยู่ขึ้นอย่างแท้จริง
ถ้าคุณชอบเนื้อหาแบบนี้ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตามช่องของเราด้วยนะคะ เพื่อเป็นกำลังใจให้ฉันทำคลิปดีๆ ต่อไป
แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีค่ะ